ไม่มีน้ำหวานเลย ตัวลองอะไรพี่ต้น
เจ๋งว่ะ เฮ้ยมันต่อยป่ะ ฮะ อะไรที่มันก่อรังอยู่มันไม่ต่อยเหรอ
ต่อมันเมา
มันเมาแล้ว อ๋อ นี่พาน นักล่าผึ้ง เฮ้ย ฮึบระวังไม้เกี่ยวเว้ย นี่ครับได้มาแล้วครับ รังผึ้งสดๆโอ้โห รังใหญ่มากครับ ล้นต่อ โอ้โหโดนปะวะ <laughs> เดี๋ยว คนไม่เกี่ยวข้องโดนเฉยเลย นี่ครับได้ไปแล้วครับ สดๆเดี๋ยวขออยู่ห่างๆยังห่วงอุ้ยรังร่วงไปแล้ว รังใหญ่มากนะครับไม่รู้มีน้ำเปล่า นี่
ยังไม่มีน้ำหวานเลย
ยังไม่มีน้ำหวานเลย อืม โอ้โหนี่เซียนจริงๆครับ เฮ้ยไม่มีน้ำเลยอ่ะ
มันเพิ่งเหมือนมันเพิ่งมา
เอ้าเหรอ อะไรยังไม่ยังมันก็มีอีก
แต่ไม่เอาใครมาเอาอ่ะ
เออเออ วันนี้เป็นน้ำผึ้งสดๆนะครับ น้ำผึ้งสดๆ กินได้เลยนะเนี่ย หืม นี่ครับน้ำผึ้ง ปักไปให้ อืมอร่อยมากหวานเจี๊ยบเลย มีผึ้งยังเกาะอยู่เลยนะ อืมขออีกสักคำเถอะอึ๊บชุบอุ้ยหยดทิ้งหมดแล้ว อืม